สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะครีม เอ่อแบรนด์ บี ที White Aura นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ จะช่วยในเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำ คนที่เป็นสิว แล้วก็กระฝ้าจุดด่างดำอะไรพวกนี้นะคะ จะช่วยได้เนาะ คนที่หน้าแห้งด้วยนะคะ เซรั่มตัวนี้ช่วยได้ดีเลย โอเค เดี๋ยวจะมาบีบให้ดูกัน เปิดฝาจะเป็นฝาแพ็กเกจแบบนี้นะคะ น่ารักมาก นี่เห็นไหมเอ่ย บีบไปเลย นี่เปิดใหม่ นี่เห็นไหม ดู ปั๊มไปนะคะ ใช้ไปเลยนะคะ เซรั่มนะคะ จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ เกลี่ยไปเลย คนที่หน้าแห้งนะคะ หรือว่าผิวหน้าขาดน้ำ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ทาเช้าและก่อนนอนนะคะ ตัวนี้ทาสองครั้ง เช้ากับก่อนนอน ทาได้เลย ทาคอด้วย ผิวมันจะดูแบบมีน้ำมีนวลนะคะ ทำให้มันแบบวาวผิวฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็แห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ตัวนี้ซึมไวมาก ซึมแล้ว ดูดูผิวหน้าหลังทานะคะ ดู แบบนี้เลยซึมไวมากทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ในคืนนี้จะทาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นครีมอัลฟาบูตินเหมือนกันค่ะ ทุกตัวมีออยจดแจ้งหมดนะคะ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ เช็คออยได้นะ แล้วก็ตัวนี้จะช่วยคนที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันทาเช้าและก่อนนอนนะคะเซรั่มจะทาเป็นตัวแรกของทุกตัวนะคะ นี่ แกะให้ดูเลย เนื้อเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นนี่แบบเป็นเนื้อครีมแบบเข้มข้นนะคะ เห็นไหมไม่หกไม่ย้อยนะคะ มันจะเป็นแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ นี่ โอเค เราก็จะมาทา ทาให้ดูนะคะ สำหรับใครที่อยากหน้าใส คนที่เป็นสิวหรือว่าผิวติดสารนะคะ แนะนำเลย สนใจสั่งซื้อนะคะ สอบถาม โทรเบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สาม เก้า สี่ สี่ สอง ได้เลยนะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะคะ ข้างล่างนะคะ นี่ ค่อยๆทาไปเลยนะ นี่นะคะ ดีมากทุกคนแบบ ผิวมันเย็นแบบ ไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แล้วแบบทาน้อยๆก็ได้ แต่ว่า ส่วนตัวชอบทาแบบนี้ มัน มันรู้สึกว่า พวกจุดดำๆบนใบหน้าเนี่ย อย่างตรงเนี้ยเป็นสิวตอนเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ย มันจะแบบ มันจางอ่ะ มันจางไวดีนะคะ แต่ครีมไม่มีสารอันตรายนะคะ หนึ่งเซตนะคะ ราคาตอนนี้โปรโมชั่นนะ จัดให้นะคะ สำหรับที่เปิดแบบเปิด เอ่อ เปิดใหม่ เปิดตัวใหม่เนาะ อันนี้จะให้เซตหนึ่งนะคะ เอาไปในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ สอง สัปดาห์ถึง สาม สัปดาห์แล้วแต่คนที่จะใช้เยอะใช้น้อยเลยนะคะ นี่ ที่ทาออกมาแล้วมันก็จะแบบ ใสๆแบบนี้ หน้าแบบดูอิ่มฟูนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น เอ่อ กันแดดนะคะ เดี๋ยวกันแดดจะมาทาให้ดูตอนเช้า นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นฝาปิดแบบนี้ นี่ กันแดดเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพสีผิวเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ อยากที่แบบ ทาแป้งรอบเดียวทั้งวันเลย แล้วก็ติดทนทั้งวันเลยนะคะ อันนี้เป็นกันแดดออกซิเจนนะคะ กันน้ำ กันเหงื่อ กันเหงื่อนะคะ แล้วก็กันรังสีนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะ อันนี้ เป็นกันแดดออกซิเจน มันจะไม่ทำให้แบบ ให้มันอุดตันแล้วทำให้เกิดสิว อันนี้จะไม่อุดตันแล้วไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ ตัวนี้ มีสามตัวนะคะ แบรนด์ของเตยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของเตยเองจริงๆเลยนะคะ บี ที White Aura ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรอยสิวนะคะที่ หมั่นไส้แหละ แกะแกะตอนที่เป็นประจำเดือนก็แกะแกะแต่อันนี้คือแบบไม่มีหัวไม่มีอะไรแล้วคือ มันแห้งไปหมดแล้ว แล้วก็เหลือเป็นรอยนะคะ นี่เดี๋ยวก็หาย อันนี้แบบรีวิวให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ หน้าสด สดจริงๆเลย อันนี้ใช้มานานแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่งออกแบรนด์มานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สามตัวนี้นะคะ หน้าใสๆเลย โอเคนะคะ สนใจสั่งซื้อสอบถามนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ